สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีคนบอกว่าให้เราอะทำอาหารอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซีรีส์ครัวทุลักทุเลที่เราเคยทำมีอะไรบ้างนะ
เออ
มีลอดช่องมีฝอยทองและ
แล้วก็มีให้500 บาททำกับข้าวอะไรก็ได้
ไข่เจียว อาหารหรูๆ500
เออ
บาท
เออ
แต่วันนี้เนี่ยเรามาในซีรีส์ใหม่ ระหว่างซื้อกินกับทำเองอะอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน
อืม
จะหยิบมาสักหนึ่งเมนูในห้างหรูที่นี่นะ แล้วไปทำเอง อันไหนคุ้มกว่ากัน เพื่อนๆว่ายังไง คอมเมนต์มาหน่อยซิไปเดินดูก่อนดีกว่านะว่าเราจะเอาเมนูไหนดี
อืม
เราเดินหาเลยสยามเซ็นเตอร์
อืม
นะ ว่ามันมีเลยร้านอะไรน่าเอาไปทำตามบ้าง ผมให้ร้านนี้ไหมอูมามิซูชิโร น่าทำไหม
น่าทำแล้วดูง่าย
เพราะว่า
ก็แค่แบบเอาข้าวอะไรมานะข้าวญี่ปุ่นมาแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่อะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วก็ใส่ซอส
แล้วก็มีไส้อะไรข้างในก็พันๆไป
อืม
มันน่าจะไม่ยากแล้วก็มันน่าจะอร่อยพอๆกัน
<laughs>
อูมามิซูชิโรไปดูใกล้
คนเยอะด้วย
นี่ โลใหม่รับตรุษจีนนะโลเป็ด
ผมว่าความยากอ่ะมันยากตรงตัวนี้เนี่ยแหละ
ตัวไหน
ไอตัวไก่เป็ดย่างใช่
ไอ้ไส้ข้างในเนี่ยนะเป็ดย่างน่าจะทำยากนะ
ไม่ท
ไม่นี่ไหมโลเดียวเป็นพวกแบบโลแซลมอนอะไรก็ดีนะราคา89 บาทเองนะทุกคนอันนี้มันเป็นโลสไตล์แบบสไตล์อเมริกันป่ะ
ำอืม เป็นแบบฟิวชั่น
อ๋อแบบคนเดี๋ยวนี้คนฝรั่งอ่ะ
อ่าคนไทยนี่แหละ
เขา เอาเหรอเขาก็กินอะไรกันแบบนี้แหละ
อืม
น่ากินง่ายๆเดินแบบยัดใส่ปากเลยอูมามินะเดี๋ยวลองเข้าไปกินดูก่อนว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราลอกสูตรไปเลย
แกะสูตร
แกะสูตรเลยเฮ้ยแต่ชอบอ่ะมันมีครีมชีสด้วยคุณซื้อกินเองปะทะ
ทำเอง
ทำเอง อันไหนคุ้มค่าแล้วจะเป็นยังไงรสชาติได้ไหม ไปเลย
ไปเลย เย
นี่โหอยากกินสุดเลยนี่เป๊ปซี่แม็ก
้ เฮ้ยเดี๋ยวเราย้ายไปกินในรถกันดีกว่าไหม
เราไปหาที่กินว่ะเราจะได้ดูด้วยว่าข้างในเขามีอะไรบ้างเราจะได้ทำตามได้
เออ
เนาะแต่วันนี้อันนี้สั่งมากินเองไอโลเป็ดย่างเนี่ย
อืม
แล้วไอโลแซลมอนชีสเนี่ยเดี๋ยวเราทำตามตัวนี้แหละเดี๋ยวเราไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วทำตาม
โอเค
สำหรับเจ้าตัวโรแซลมอนชีส
อืม
ไป โอเคมาแล้วนี่เอาเป็นตัวแรกก่อนนี่เป็นเป็ดย่างอะแหละเป็นตัวเป็ดย่างโอ้โหเป็ดแบบเป็ดพุ่งออกมาจากนี่เลยคุณเห็นปะ
อืม อันนี้ที่เขาไปต่อแถวกัน4-5 ชั่วโมงกัน
ใช่เพิ่งรู้แล้วที่สำคัญอ่ะเขียงเราอ่ะเขียงเรามันดีขนาดนี้ตามมาถึงบ้านกูเลยตามมาถึงในรถเลยโอ้โหมีดก็เอามา
เออ อืม
มีดกูก็เอามานี่ อ๋อมีสวยๆ สวยไหม เป็นเป็ดย่างนะตัวเป็ดนี่ก็คือหั่นครึ่งมาไม่ครึ่งหรอกประมาณนี้หั่นประมาณนี้เป็ดนี่ก็คือถึงตูดเลยอะ
เป็ดเลย
โอ้โหเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูแมว
เออ เฮ้ย
เป็นไงฉีกอะ อ่ะลองกินก่อนตัวโลเป็ดย่างนะครับ89 บาทคนก็ยังมีเป็ดอยู่นะ
อืมอืม
อร่อยมาก อร่อยมากมันมีซอสเป็ดเนาะออกหวานหวานนัวๆเนาะทุกคนโอ้โหผมกัดครึ่งให้ดูว่าเป็ดมันอยู่ถึงไหนวะ
อืม อืม
ยาวตั้งแต่หัว ยันโคนเลย อันนี้อร่อยมากเลย เนาะ ไม่10 บาท
ไม่ติดเลยเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรติอ่ะแต่ผักกรอบคือถ้าผักกรอบเนี่ยจบแล้วซูชิโรลผักต้องกรอบแล้วก็สดแล้วก็ใหม่แล้วก็ตัวเป็ดหอมดีนะทำถึงนี่89 บาทเป็นตัวซูชิโรลไส้หมู
อืม
คุณ ใหญ่นะเท่ามืออ่ะ นิดนึง
เออ มือใหญ่กว่านิดนึง
มือใหญ่กว่านิดนึง เฮ้ยหมูน่ากินเว้ย
อืมอืม
เนาะนี่ไง คุณแล้วเขาใส่นี่มาด้วยขิงดองนี่เห็นปะ โอ้มีขิงดองแล้วก็มีไข่ปะวะไอ้สีเหลืองเนี่ยอ๋อเป็นเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวสีเหลืองคือเกี๊ยวเว้ยเอาเลย ไส้เหมือนเนี่ยข้าวหน้าหมูแดงหลากหลายดีว่ะกัดเข้าไปเจอความกรอบของเจ้าตัวแตงกวานะแล้วมันสดด้วยเป็นหมูแบบว่าติดมันหน่อยอ่ะคุณเอาผมให้9อ่ะ ค่อยขิงดองน้อยไปหน่อยผมชอบขิงดอง
อืม
ชีสแซลมอนโรลชีสแซลมอนโรลแล้วก็เราจะทำตัวนี้ทำตามด้วย
อืม
อยู่ที่ว่าซื้อกินกับทำเองเนี่ยคุ้มกว่ากันซึ่งในเซตนี้มันเราซื้อมาแบบ149 บาทนะมันก็จะมีน้ำมาให้ในเซตนี้เขาจะมีแถมเกี๊ยวมาให้ด้วยคุณ
อืม
เดี๋ยวลองกินเกี๊ยวกันไหม เป็นแบบเกี๊ยวใหญ่ๆนะมันไม่ใช่เกี๊ยว
กระจิกกระจุกนะ
ไม่ใช่เกี๊ยวใส่เนี่ยใส่ ก๋วยเตี๋ยวอะนี่
อืมเหมือนเกี๊ยวซ่าเลยเนาะ
อ่ะคุณได้ไหม
อืม
นี่ประมาณนั้นอ่ะอร่อยว่ะอันนี้เกี๊ยวก็อร่อย
เหมือนเกี๊ยวซ่าเนาะ
อ่ะมาดูพระเอกของเราวันนี้ แซลมอนโรลเดี๋ยวดูซิเขาใส่อะไรบ้างวะคือเราต้องมาแงะวัตถุดิบก่อนไงว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเราจะได้ไปซื้อตามได้เราจะได้รู้ว่าราคาเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่ากันยังไงก็อยู่แล้วแต่ใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันนี่
อืม
คือจะใหญ่กว่ารู้สึกมันจะใหญ่กว่าไอซูชิเป็ดหรือว่าซูชิหมูนะ
อืมมันดูชี้หน้านะ
โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอะไรครับ
มันฉ่ำมากอะ เล่นไม่ได้ละ อุ้ยโอ้โหชีสแล้วนึงนะติดชีสนี่ คุณเขาให้แซลมอนมานี่แซลมอน1
อืม
2 3 4หู
อื
ถือว่า4เส้นนะเราสู้ได้แบบว่าถ้าทำเองอะแล้วอย่างนี้ถ้าเราซื้อมาเยอะเท่าไหร่เราอาจจะหาที่ร้านที่ถูกที่สุดและสดที่สุดดีกว่าแล้วเดี๋ยวซื้อเท่าไหร่เราก็จัดให้มันเป็นชิ้นนี้เลยคือในตอนนี้มันมีอะไรบ้างมีกะหล่ำนะพะน้าผักกาดแก้วป่ะสีเขียวๆอันเนี้ยสีเหลืองเนี่ยแอบถามเข้ามาแล้วมันจะมีสีเหลืองตรงนี้
สีเหลืองนี่คือเกี๊ยวเหรอครับ
มันคือแผ่นเกี๊ยวนี่ไงคุณครีมชีส
เออเป็นแท่งเลยปะ
โอ้เป็นแท่งเลยอ่ะแล้วมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอ่ะจริงๆครีมชีสเนี่ยมันเป็นตัวแพงเลยนะแล้วเขาให้แบบ ครีมชีสเขาให้เยอะมากคุณ อาจจะถามว่าตอนนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เราต้องซื้อ
ข้าวญี่ปุ่น
มีแซลมอนมีแตงกวาอ่ะแล้วมีเกี๊ยว
อืม
แล้วก็พวกครีมพวกเนี้ยไม่รู้ว่าคือครีมอะไรน่าจะต้องคิดเอง
แล้วก็ชีส
ใช่คุณดูดิคือนี่คือครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวของแซลมอนโรนะ โหแล้วครีมชีสมา
ทำไมไอ้ เหมือนมายองเนสเลย
ตัวซอสใช่ไหม
อืม
ตัวเนี้ยไอตัวครีมชีสอะมันมากเนาะ
เขาใช้ของดีนะ
ใช่ผักเผือกตัว สาหร่ายที่พันรอบๆเขาก็แบบเหนียวหนึบดีนะ
อืม
แล้วที่สำคัญแซลมอนชิ้นใหญ่มากถ้ากินชิ้นเดียวอิ่มเลยอะอร่อยมากรสชาติลงตัวจัดไปฮะคำนี้สุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากเลยโลกใบนี้ที่ทำของอร่อยมาให้เรากินถ้าทำเองเนี่ย149 บาทผมว่าไม่อยู่อยู่แล้ว
น่าจะมี500-600นะ
แต่ให้คนดูช่วยตัดสินแล้วกันว่าความคุ้มค่า
ทำเองหรือซื้อเอาเหรอ
เออซื้อเอา มันจะได้แบบไหนออกนั้นมาหน้าตายังไงไปทำเองเราวันนี้น่าสนุกมาก
ไป
กลับมาบ้านทุกคน พอดีว่าคิดว่าน่าจะเอาอุปกรณ์ไปทำที่นู่นเลยเป็นแบบ outdoor บ้างจำรู้สึกได้ว่าที่บ้านมันจะมีอยู่แล้วก็เลยคิดว่าจะเอาไปเพื่อเป็นการผมว่านะคนในบ้านน่าจะมีพวกแบบพวกซอสมายองเนสอะไรอยู่แล้วอ่ะนะมันก็เลยแบบว่าน่าจะตัดต้นทุนไปได้เป็นแนวๆลองทำกินเองเล่นๆนะไม่ใช่ไปทำขายทำอะไรน่าจะคล้ายๆกันเป็นน้ำสลัดงาคั่ว นี่นะจบปะตัวเนี้ย
มีอะไรอีกวะ
ของครบแล้วเดี๋ยวเราไปกันตลาดสดธนบุรีฮะ
อืม
Let's go ทุกคนในส่วนของแซลมอนน่ะผมมองว่า ทำทั้งทีมันต้องได้ของสดของดีเนาะ
อืม
คิดอยู่ว่าจะไปซื้อไอ้ ลืม <laughs> คาดเข็มขัดอ๋อครับรถครับรู้แล้ว
เอาแบบ
คิดอยู่ว่าถ้าจะได้ของดีๆหน่อยต้องไปที่ตลาดสดธนบุรีเคยเห็นร้านอยู่ที่ขายแซลมอน
เออ มี
มันแม่งแต่จริงๆน่ะโลแม่ง89 บาทเองอะ
อืม
แต่อะเราอยากพยายามให้มันอยู่ในราคา149 บาทคุณว่าทำได้ปะ
ข้าวอ่ะ
โอ้โห ลองดูแล้วกันฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะอยู่ในงบ149 บาทไหม
ครับ
ครับผม คุณว่าทำได้ปะ149 บาทถ้าเกินก็ไม่เป็นไรถ้าเกินก็ดูกันว่ามันคุ้มค่าไหม
อืม
นั่นแหละว่าเต็มที่ขั้นต่ำปลาแม่ง100แล้วเราเกินแล้วล่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะใจใหญ่ขนาดไหนไงใช่ไหมซูชิโรของเราอ่ะ
เออ ในที่จอดเนี่ยหายากนะจะบอก
หรอดีนะเรามาดอกข้างหลังน่ะ
ครับ
แล้วร้านไหนวะ
มันมีเยอะมาก
เหรอ
เออเดี๋ยวนี้ไอ้แบบ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขายร้านเดียวหรอแซลมอนอ่ะ
ไม่เพียบ
เหรอ
แต่ว่าเขาก็จะเลือกได้
เลือกได้ว่าร้านไหนงั้นน่าไปดูดิอันไหนที่มันสดสุดอะ
เออ
ไอ้ที่มันดูหาเรื่องหน่อยอะ
หาเรื่องเหรอ
เออ
ไม่กินดีกว่า
มาไปดูกันครับ
เออ เอาเป็นโลมีดแทนไหม
ว่าตัวปลอมเชื่อกูป่ะถ้าตัวจริงขยับแล้ว
เราเอานิ้วแหย่เลย
เนี่ย มีตัวละ149 บาทแล้ววะ เราเจอแซลมอนแล้ว อุ้ย
อันนี้แหละตัวนี้แหละเพิ่งมาเมื่อเช้า
เอาตัวนี้แหละ ไอ้ที่นี่มันหมอน
เฮ้ยเฮีย
แซลมอนขายยังไงครับ
อันนี้จะเป็นกิโลละ1,100 บาทครับ
อ๋อแล้วมีแยกไหมครับ
นี่ครับเป็นราคาตามหน้ากล่อง
อ๋อต้องซื้อแต่ราคาตามหน้ากล่องเดียวใช่ไหมครับ
เล็กสุดก็จะเป็น250อะครับ
อ๋อเล็กสุด250มึงเล็กสุด250
ไหนบอกครับต้นไม้ได้ไง
อันนี้จะเป็นถูกสุดจะ250 บาทใช่ไหมครับ
แต่ว่าเยอะมากนะครับ
แต่ว่าเยอะนะ มีแบบ150 บาทด้วยใช่ไหมครับ เอาไหม150 บาทจะได้ไม่เกินงบ
อ่า
แต่เกินแล้วล่ะ
เกินแล้ว
เอา150 บาทครับ คุณเราได้มาแล้ว วัตถุดิบแรกแซลมอน
หาง่ายสุดนอกนั้นอะ
เฮ้ยคุณดูปริมาณก่อน
ดูข้างๆอ่ะดูข้างๆดูข้างๆอ๋อ
150 เฮ้ยชิ้นพอๆกับโลเหมือนกันนะ
เออ
ผมว่าตอนโลอ่ะตอนที่ในโล449 บาทอ่ะมันจะใช้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยป่ะ
เอออันต่อไปเนี่ยเริ่มยากละ
อะไร
sushi เกี๊ยว
sushi เกี๊ยวสาหร่าย
อืม
พวกนี้ห่อได้ไหม
เห็นเขาเป็นแบบใหญ่เลยอะ
โอ้ใหญ่ๆทำไงอ่ะถ้าไม่มีใหญ่ๆเราต้องเอาเล็กๆอ่ะ
ไปดูเซเว่น
เซเว่นแผ่นใหญ่อ่ะเหรอ
ไปดูเซเว่น เดี๋ยวดูลองหาพวกเกี๊ยวกับเซลไอพวกsushi ก่อน
เออ เจอร้านsushi แล้ว
นี่
ซาชิมิsushi แต่เขาจะขายข้าวเปล่าๆป่ะวะถ้าไม่มีข้าวsushi เอาเป็นข้าวเหนียวมูนแทนได้ไหม
เขาไม่เปิด
ถ้วยละ25 บาทเอาถ้วยหนึ่งครับ มึงเอางี้เลยไหมถามเขาเลยไหมว่ามีสาหร่ายขายไหม
มีด้วยเหรอ เท่าไหร่
20 บาท
มีแตงกวา
แตงกวาเดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นบ้างให้มันกระจายรายได้หน่อย
โอเค
ครีมชีสต่อไปเราหาครีมชีสใช่ไหม
อืม
ผมว่ามันอาจจะเป็นพวกแบบว่าชาครีมชีสอะคุณ
ชาครีมชีส
ที่มันจะชอบแบบราดครีมชีสไปด้านบนน่ะ
เหรอ
เราอาจจะไปซื้อครีมชีสอันนั้นมา
เออ
แทนหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ
ข้าวซูชิ
25 บาท
25 บาท
สาหร่าย20
สาหร่ายนี่เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะ
อืม
สบายแล้ว
พับมา
จบแล้ววันนี้ ผัดผักมีแตงกวากับผักกาด
ขัดผัก เออ
แก้ว
เออแล้วก็ไอ้เกี๊ยว
เกี๊ยว ครีมชีสผักนี่ไม่น่ามีห่วงเห็นร้านผักอยู่แล้ว
หาเกี๊ยวก่อน
มีปะเจอปะ
หาสีส้มๆก่อน
ส้มๆเหรอ อะไรวะ
เดินไปให้สุดเลยนะ เฮ้ยเจอแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห ในที่สุดชุดเล็ก
เอาชุดเล็ก
เราก็จะโดนไปอีก45 บาทแล้ว
ครับ
อ่ะ45 บาทเพื่อเกี๊ยว
กูว่าเกินนะ
มันเกินตั้งแต่ปลาแล้วเพื่อน
เออ
แต่จิตใจเรามันนักสู้ไงเราทำให้เสร็จทำให้เสร็จ
อ่า อืม
โอ้ร้อนๆเลยนี
นี่นะเขาใส่ใจนะ
่
อุ้ยมีว่ะ
อุ้ยแตงกวาแล้วไอ้ผักที่เราจะต้องใส่อ่ะ
คือผักอะไรวะมันเหมือนแบบผัก
ผักสลัดอ่ะ เหมือน
คอสอะไรเงี้ยไม่งั้นใช้คะน้า
คะน้าไทยด้วย
ก็ได้ เดี๋ยวซื้อขึ้นช่ายแม่ง
มาละแม่ง
ไส้อะไรวะเนี่ย นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
อันนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่
เฮ้ยหรืออันนี้หรืออันนี้มึงว่าอันไหนวะที่เขาใช้ผักอ่ะ
ผมว่าน่าจะอันนี้ว่ะ
หรออันนี้ป่ะ
เออ
มีถูกกว่านี้ไหมครับ เอาต้นเดียวได้ใช่ไหมครับ
นี่ไงหยิบได้เลยอ่ะ
เขาอ๋อ
โอ้โห
เหมือนในยุคมันเหมือนในถุงเลย มีแตงกวาเอ้ย
เนี่ยแต่นี่ไงแตงกวานี่
มีแตงกวาอันเล็กไหมครับ เฮ้ยเขาใช้แตงกวาอันเล็กหรือว่าแตงกวาอันใหญ่วะ
อันเล็กอันเล็ก
อันเล็กใช่ปะ
อืม
นี่10 บาทเอง
เล็กเล็กเหมือนของคุณน่ะ
เฮ้ยเอาไป10 บาทป่ะ10 บาทเองเนี่ย
โอ้โหนี่เล็กมากเลยนะ
10 บาท
โอเคลดคอสแต่ว่ามันก็แตงกวาเหมือนกันหั่น
ลดก่อน ใช่ โดนผักไปอีก30 บาท
อืม
แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงต่อเราไปร้านไหนเนี่ย
เราว่าเราไปต่อขนตากันเถอะ
เราไปเรื่อยแล้วเราอะนะเริ่มงงกันละ อ่ะเดี๋ยวขอลองหาก่อนนะเดี๋ยวเจอแล้วผมจะรีบมาแจ้งเลย
อืม ครับ
นี่คืออะไรแตงโมอะไรแตงโมอะไร
แตงโมชิมคีด
ชิมชีส ครีมชีสอย่างเดียวมีขายไหมครับ เอางั้นเอาน้ำแตงโมแยกครีมชีสครับนี่ได้กิน2อย่างเลย
เฮ้ย นี่เดินตามกลิ่นมาเลยนะเนี่ย
ผมจำได้ผมเคยมาดูว่ามันมีแตงโมครีมชีสเอาแก้วหนึ่งครับ
ไม่ได้ดูเดินผ่าน
ไม่ได้ดู ซื้อแต่ขัดคอกับเท่าไหร่ครับ90 บาท ถ้าครีมชีสเนี่ยเท่าไหร่ครับ30 บาท
โอเค
ถือว่า30 บาทแล้วกันโอเค
เออเพราะว่าแตงโมอยากกินเอง
ครีมชีสเราหาได้แล้ว
จริงๆนะ
มาจบ สรุปเราเสียไปกี่บาทนะ
เดี๋ยวไปคิดทีเดียว
เดี๋ยวให้เจมส์คิดให้อ่ะคือแม่งเกิน149 บาทอยู่แล้ว
อืม
เอาอย่างแรกเลยทุกคน
สาหร่ายเออ
สาหร่าย
โอ้
ใหญ่มากมันเท่ากับแผ่นเนี่ยแหละเท่ากับแผ่นที่เราไปซื้ออ่ะ
อืม
เอาข้าวลงก่อนสีไม่เหมือนกับทางไออูมามิใช่ไหม
ใช่
คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าอูมามิซูชิโร่นี่เขาใช้เป็นข้าวแดงนะ
เออ
ข้าวแดงมันคือเป็นผสมกับน้ำส้มสายชูสีแดงอ่ะ
อืม
พวกนี้เขาใช้ตามร้านพวกโอมากาเสะกันถ้าพวกข้าวแดงอ่ะ
เฮ้ย โอมากาเสะเลยเหรอ
โอมากาเสะอ่ะแต่ถ้าโอมาเทอร์นากาไลแม่มานี่มันก็ใช้ข้าวแบนๆประมาณนี้นะผมเห็นแล้วเนาะแล้วมันจะได้ตัดออกมาได้นะ
เออ
คือข้าวที่เหมือนข้าวก็ใส่ออกมาเนี่ยแหละ
แซลมอน
อ่ะแซลมอนมา
ก็ใส่แอดทีละอย่างเลย
แอดแซลมอนนี่มุดใส่แม่งหมดอ่ะเอาดิ
กระจายกระจายตัวหน่อยนะ
จุกๆนี่โอ้โห เอาดิ อ่ะ
โลไม่ได้สรุป
เออจริง
แม่งแน่นเกิน
นี่ทำเองนะซูชิโรแต่ราคามันต่างจาก149มากนะใส่แซลมอนหมดเลยโอเคงั้นไปต่อนะผัก เอามาใส่ไม่ต้องเยอะเนาะ ให้มาเยอะมาก ผักมันสดจัดอะดูดิ บรรลัยเลยอะมันเป็นหนอนผักแม่งออร์แกนิกจัดอะ ไปแตงกวาใส่กี่ลูก
ซี่หนึ่งอะ
อ่ะเดี๋ยวเอาล้างไปก่อนนะ ประมาณนี้อ่ะนี่อ่ะ นี่นะ
เออหูย
เออหูย
แม่ง
หูย
เต็มคำอะ
เออ
ครัวโคตรกาก
<laughs>
<laughs> ทุกอย่างคืออยู่ในเขียง
เออ
เออ
วางไปดิเนี่ยอ่ะ อุ้ย เกี๊ยวนี่น่าเกลียดมากเพราะว่าเราจะเอาแต่
ขอบ
นี่คุณมาดู
<laughs> ทุเรศมาก
ทุเรศมากคืออ่ะสรุปง่ายๆเดี๋ยวคุณก็
ก็คือมันแบบเกี๊ยวที่สุดเท่าที่จะเกี๊ยวได้แล้วอะเนาะ
ใช่คือเอาจริงๆนะคือของเขาอ่ะมันต้องใส่เกี๊ยวจริงอ่ะเพราะมันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะใช่ป่ะคุณเกี๊ยวอะไรคะได้ซอสไปนะ
อืม อืม
อุ้ยคล้ายๆกันเลยสีอ่ะ
อืม
ประมาณนี้นะ ครีมชีสคุณอันนี้ซื้อมาจากไอ้ร้านเนี้ยแหละอีแตงโมอ่ะ
อืมใช้ช้อนไหมไหนลองชิมดูก่อนดิ
ได้ไหม คล้ายๆ
เออ
ตัวนี้จะไม่หวานอันนี้จะออกแนวเค็มเค็มนัวมันหวานเบาๆคุณไป
ก็แบบ อืม
อุ้ย น่ากินอยู่เลยเนี่ย เราใส่มาเส้นเดียวเนาะเราก็ใส่เส้นเดียวนะ
อืม
ใหญ่โคตรอ่ะแล้วปลาแซลมอนแบบ
อืม ต้องแบบ ตบๆอ่ะ
โอ้โหต้องใช้2แผ่นว่ะว่าปะเพราะว่าผมว่ามันยาวไม่พอ
โอ้ย อืม
เดี๋ยวผมซ้อนแผ่นลงไปนะนี่เป็นอย่างนี้
เออ
มา แล้วกรีด อันนี้มีดหรือไม้บรรทัดเนี่ย โอ้ย
แม่จะโว้ย
แม่เจ้าโว้ยคุณพระคุณเจ้าช่วยแม่ชิมผมก่อนนะ
เอาเลย
นี่ครึ่งเดียวนะแล้วแซลมอนคือล้นตูดไปนี่เลยโอ้โห
อืม โอ้โห
คล้าย
คล้ายด้วยเหรอ คุณนี่มันเกินไปละ โอ้โหมันจะเวอร์เกินละ
ครับ
โอ้ย
ผมว่านะ มีความแอบคล้ายกันอยู่ผมให้คุณกินก่อนกันเดี๋ยวมาสรุป
อ่า
แซลมอนแบบล้นมากแต่ว่าใส่ซอสน้อยไปหน่อยนะใช่ไหม
อืม ใช่
ของเขามันจะเก็บของไอตัวอูมามิซูชิโร่เขาจะแบบกลมกล่อมในตัวเองอยู่แล้ว
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะ
อืม
เพราะ
มันเปรี้ยวเค็มน่ะ
ใช่
แซลมอนก็สดเหมือนกัน
แซลมอนก็สดเหมือนกันโอ้โหเพิ่งซื้อวันนี้เลยอะ
อืม อืม
แต่ราคาก็ทำเท่านั้นนะฮะแล้วก็บวกกับที่ว่าเราต้องเดินหาซื้อหาอะไรอีกอาจเปรียบเทียบให้ดูเห็นเป็นภาพอย่างนี้แล้วกัน
ถ้าเป็นตัวผมนะ ผมซื้อกิน
<laughs> กูก็ซื้อกิน
แต่ถ้าที่แบบสายทำอาหารอยู่แล้วอ่ะก็คงทำ
ก็คงทำได้สนุกดี
เพราะนี่มันไม่ได้ทำยากไง เหมือนมันประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะ
รสชาติ
คล้ายๆแต่ครีมชีสของเขาอ่ะจะผมว่ามันกินมันกว่าของทางอูมามิซูชิโร่อ่ะอันนี้มันแบบเหลวๆ
ดูสิ อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ของเขามันจะแนวแบบเป็นเนื้อแบบว่าเหมือนเนยๆหน่อยนะ
อืมอืม
มันจะกินแล้วมันจะแบบ มันติดฟันดีอ่ะ
อืม
เคี้ยวเพลินเรียกว่าให้คนดูคอมเมนต์มาละกันคิดว่าตัวไหนคุ้มค่ากันหรือแนวไหนคุ้มค่ากันจากการที่ดูพวกเราทำมาวันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ มีอูมามิซูชิโร่เมื่อกี้เราไปสาขาไหนนะ
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์อยู่ชั้นบน food court เลยกินง่ายๆนะชิ้นหนึ่งอร่อย 189 บาทเองแล้วใครอยากมาลองทำเองวันไหนว่างๆนะมีเวลาเยอะ
ใช่ มาแล้วครับตลาดธนบุรีแต่ว่าเกี๊ยวไม่ต้องก็ได้ <laughs> หายาก
ประมาณนี้ทุกคน
ครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากอูมิซูชิโร่นะอันนี้เราก็ไปกินมาแล้วก็หาทำด้วย EP นี้หาทำเรียกว่าหาทำนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามจนดูถึงวันนี้นะวันนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
อืม สวัสดีครับ